Yeah, it's time to begin, you know, bitch.
เย้วู้
สวัสดีนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่สวัสดีสวัสดีสวัสดีก่อน
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
สวัสดีก่อน
สวัสดีสวัสดี
หัวเลิกเล่นมุกนี้เหรอเขาคงไม่หาแล้วแหละเปลี่ยนมุกบ้าง
งั้นก็ฮันลังเซโย
เอ๊ะรักเซโยก่อนเร็วเร็วเร็ว
คิโมจิ
อู้ เอาเร็วเร็วรักเซโยก่อนเร็วเร็ว
ฮันลังเซโย
รักเซโยก่อนฮะ
โอ้ยพอแล้ว โอเคแป๊บนึงนะฮะ
Yeah, it's time to begin, you know, bitch.
โอ้เสียงกู
To be
เย้วู
โอเคโอเคสวัสดี
้
สวัสดี
นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่สวัสดีสวัสดีสวัสดีก่อน
เอ้าเสียงมาจากไหนวะอ๋อรู้แล้วรู้แล้วสวัสดีสวัสดี
สวัสดีก่อน
แป๊บนึงนะขอไปปิดเสียงตรงนี้กันเลียวมากเลยรายการกู
หัวเลิกเล่น
โอเคครับผม
แค่นะ
เดี๋ยว ตอนนี้เรากำลัง live stream ตอนนี้เป็นเวลา3 ทุ่มนะครับ
จะครึ่งแล้ว
3 ทุ่ม 23 นาทีนะฮะ
นะ
ตอนนี้เอาไปลงเฟซแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
โจโจ
โอเคฮะเดี๋ยวตอนนี้ เรารอคนเข้ามาก่อน
อืม
ตอนนี้ไลฟ์วันเสาร์วันเสาร์คนไม่ค่อยอยู่ วันเสาร์ช่วงนี้มีแต่คนไปเที่ยว
ไปเที่ยวกัน
เดี๋ยวตอนนี้รอกัน
ไม่พี่วี
อะไร
stream เราไปชนกับ Minecraft Survivor Project XQ อ่ะ
stream
เออ
โอ้โห
ไลฟ์ไป
เหมือนเราดูกันเองเลยนะ
อืม
<laughs> เงียบมากเลยไลฟ์ครั้งนี้
โอ้โห สามคน
รอก่อนรอก่อนเดี๋ยวคนก็มา
ไม่รู้ว่าเขาหนีไปดู Project XQ หรือเปล่า
ใช่
นะ775คนของเรามี สี่คน <laughs> สี่คน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เราสามารถพี่เว
เอาแป๊บนึงนะเด้อ
อืม
มันเหลือเรื่องเดียวที่พี่พยายามและพี่ตั้งความหวังไว้สูงมากจากบิ๊กในเพลงนี้คือเรื่องของอารมณ์ ที่รู้สึกว่าโอ้โหบิ๊กเจอเพลงนี้เข้าไป ต้องมีน้ำตาร่วงกัน ทั้งประเทศตั้งแต่ท่อนแรกเลย ซึ่งก็มันไม่เกิดขึ้นมันเหมือนครึ่งแรกทำไม อารมณ์มันควรจะมาได้มากกว่านี้
นะ
พี่รู้สึกว่าครึ่งแรกเนี่ย
นะ
คุณแม่ของบิ๊กนี่อารมณ์มามากกว่าอีกด้วยซ้ำไปนะฮะ จนกระทั่งตอนที่บิ๊กเริ่มเดินไปที่คุณแม่นั่นแหละจนกระทั่ง บิ๊กเริ่มเห็นสิ่งที่คุณแม่เป็นอยู่ ไปกรอเทปไม่ใช่เทปแล้วนะคือไปดูย้อนหลังได้อีกเลยนะฮะไปเปิดคลิปดู YouTube ย้อนหลังได้อีกเลยว่าเฮ้ยท่อนสุดท้ายคุณร้องดีกว่า ท่อนแรกทั้งหมดอย่างไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ คือมันมา
โอเคมาเดี๋ยวตอนนี้ live stream ครั้งนี้เดี๋ยวย้ำนะ เดี๋ยววันนึงต้องเปลี่ยนชื่อก่อน อันนี้ตอนนี้ test เฉยๆ เดี๋ยวเราผมจะ โอ้โห สวัสดีคนทุกคนด้วยนะฮะ ที่เข้ามาดูที่ไม่ใช่ทีมงานสวัสดีทุกคนนะ
ครับ
แต่ว่า
ครับ
เดี๋ยวผมจะมาไล่ให้ยศก่อนนะ
ขอบคุณมากเลย
อืม
โอเคครับผม
มา
ในทุกคอนเสิร์ต
เออใช่เดี๋ยวเปลี่ยน
แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เรา test ไม่ใช่ test คือ ลองมาไลฟ์เฉยๆฮะว่าตอนนี้มันมีใครอยู่หรือเปล่า
ถูกต้อง
มาไลฟ์เฉยๆ อันนี้ก็อาจจะมาแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวก็ไปแล้วฮะ
ที่ติ๊กทำได้
ครึ่งชั่วโมงประมาณนี้
เดี๋ยวจะกลับมาอีกรอบฮะ ต้องรอก่อน อาจจะมากลับมาอีกช่วงดึก เพราะ
อืม
ตอนนี้ขอ
แต่อาจจะเป็นพี่วีคนเดียว
ใช่ฮะ มีช่วงดึก
นะ
โอเค คือตอนนี้นี่เป็นเวลาสามทุ่มเดิม ถามเพิ่งมาสาม
อ่าอีก 5 นาที
เดี๋ยวเราเนี่ยฮะนั่งเล่นไปก่อน เราเดี๋ยวมีใครอยู่นอกจากทีมงานไหมเนี่ย
โอเค
ตอนนี้มันมีใครเรด้า
อืม อืม
ได้ ขอเชิญมาเต้นครับ โอ้ มันลำบากจริง คือ มันไม่ใช่ลิงก์ที่ดีที่สุดของติ๊ก
เดี๋ยวตอนนี้คนอยู่ไม่ครบอะฮะ ตอนนี้ทีมงานเราอยู่ไม่ครบ อันนี้ test นะฮะ เป็นช่วงหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมจะให้ยศอะไรก่อน อันนี้ฮะ
ครับ
นี่มา test ว่าโปรแกรมไลฟ์มันยังใช้ได้อยู่นะฮะ
หรือไม่ก็ไลฟ์พวก GAME อะไรได้อยู่บ้างบ้างนะใช้คำว่าบ้าง
ต้องรอดู เดี๋ยวตอนนี้ไปขอพักไลฟ์ก่อน โอเคฮะ เดี๋ยวขอพักกันไปละ